สวัสดีครับมือนี่ไม่กับช่องเราคีครับมือนี่ พาเบิ่งรถไถเสียเคน้อยครับ เคน้อยร้อยจิ้มครับ ออกรถไม่อีกแล้วครับเนี่ย หกหกหนึ่งศูนย์ครับนี่ งานแรกเลยครับออกมาได้ประมาณอาทิตย์ละครับแต่เพิ่งออกงานนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวพาเบิ่งครับติดเทอร์โบมาดังปิ้วๆเลยครับเนี่ย มา สอมทางครับ เดี๋ยวมือรุ่นกับสีโซ่ติดครับก็รถดำให้เบิ่งเลยครับเนี่ย ใบมีดสีพันเหลือนเลยครับ มาเคลียร์ลิงไล่ทางครับเนี่ย บ่ค่อยได้ให้เบิ่งครับทุกมือโทรศัพท์เมมเต็มครับเอาเป๋อีกแล้วครับ โทรศัพท์เมมเต็มบ่ค่อยได้ให้ครับก็เลย เพราะก็สิได้ให้ครับ บ่ทันได้เข้ามือมาไหนครับ มึงอย่าเกลียดไก่หลายกูขี้ข้านยาง ฮะ นี่มึงเกลียดเสาไฟฮอดเสาไฟนี่มันเลี้ยวเลยกูขี้ข้านยางน้ำ เด้ เทอร์โบหวานๆเลยครับเทอร์โบ สร้างป้อมครับ สร้างป้อมเทอร์โบขึ้นมา นี่ก็รถไถมาแต่สุภกิจแทรกเตอร์ครับสุรินทร์ครับ บิวไม่ทั้งขั้นครับ บ้านเขามือครับออกรถเป็นเผาเดียวมาไม่เคยครับแต่ยันมาหน่อย สองเผาครับออกเผาเดียวมานี่ เป็นมาวันครบครับ หาวครับหาวครับกำลังหาว พูดครับเต้นดองดองเลยครับใบมีดพันเขามือเพิ่น บอกให้เอาสองเผาบ้างมักครับว่าท่าน มันบ่ได้เหยียบแห้งครับสองเผา เพิ่นมักฟังเสียงครับ พูด งานแรกก็ธรรมดาครับรถพันเขามือครับ ผิวสีใหม่แล้วครับ โอ้เทอร์โบดังอู้เลยครับ สั้นนี่กันน้อยครับว่าเดี๋ยวกล้อง ถ่ายครับโอ้โทรศัพท์ถ่ายครับ หาฟังได้เสียงเทอร์โบครับ ยังจะ ไว้มาเบิ้งก็จะทางคือ เดี๋ยวรถอันดำน้อยนะครับเดี๋ยวรถดำน้อยจะมาโซ่ล้มครับก็รถไถแล้วครับเนี่ย โอ้แห้งดีครับใบมีดกับกวบครับใบมีด แงนดีมันก็ม้วนครับ โอ้ ฟังเสียงครับฟังเสียงครับเทอร์โบกำลังเร่งครับ โอ้ครับแหงโซ่ครับแหงโซ่ <laughs> โอ้เขาเกียร์พิษเขาเขาเกียร์พิษ โอ้ ไปว่ามองเอา อย่าไปแห้ง แต่ว่าทางกว้างก็รถเกียร์ก็เฮ็ดได้ครับแต่ว่ามันน้ำครับ อันตรายครับ อันตรายเสี่ยงต่อลมครับนี่ มันจะกลายเป็นมะม่างทางครับ ยับ โอ้ เสียงเทอร์โบดังแบบนี้ครับ ใบมีดก็ไม่แต่ว่า ไม่ได้ใบมันครับแต่ว่าโค้งเก่าอยู่ครับเนี่ย ติดของเก่าแต่ว่ารถเก่านอกครับแต่ว่าอุปกรณ์ของเก่าครับ โอ้ พอหันเขามือครับ เด้งน้องดองอีกสักสองสามมือขึ้นเขาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ตำทั่วที่ครับ ต้นแหลกอย่างเดียวครับเก้หน่อยครับ โซ่เสียงครับโซ่เสียงครับ รถน้อยบ่ดังครับก็เลยเอารถใหญ่เฮ็ดเอาซะ จัดมาคันใหม่เฮ็ดเอาซะท่านเอาดังๆว่าท่าน เป็นนี่คือสิได้เอารถไถแล้วครับรูปเอาเนี่ยเพิ่งแล้ว รถเกียรคือสิเลี้ยวแล้วครับรถเกียร แต่ว่าก็สิ แล่นไปแล่นมาก็ได้แล้วครับมันเกียรบ่หลาย ทางหน่อยแห้งกับทางสามเมตรกว่าครับ เกียร์กับเขาพิษเขาถือครับมันไม่ครับบ่เคยขับครับ เลยครับแต่ยันมายันมานี่คล่องครับยันมานี่ดึงปั๊บดึงปั๊บเลยครับ จอดยันมาเศร้ามีแห้งครับ โอ้โหออกได้บ่เนาะรถปิกอัพเนาะ ด้านรถไถติดตันทางครับ มักรถไถแห้งครับนี่ออกขั้นออกขั้นที่สองมาเลยครับนี่ อัดมาเต็มที่ครับอัดมาอัดมาเซินคันเร่งครับ ไปล่องครับเบิ้งแล้วครับ เขาท้ายครับแห้งดีครับนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตักกี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe น้องตักกี้ด้วยครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งมือไม่มือไม่ครับเดี๋ยวก็โชว์ติดลมครับนี่